สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งควายท้องครับ 9 เดือนกว่าครับ ใส่ใหญ่ๆ ครับ ความสูงอยู่ที่ 133 ไปหา 135 ครับ แข้งขาใหญ่ เชื่องดีครับ ลำโตยาวครับ กินเฟืองดีครับ บรรยากาศภายในคอกครับ มื้อนี้บ่ได้เอาไปล่ามครับ บามือไปครับพี่น้องครับ ควายเชื่องนิสัยดีครับ ท้อง 9 เดือนกว่าครับ เปิดไว้ครับพี่น้องครับ ขายขาดทุนไปเลยครับ ไผจะเอาก็ตัดสินใจด่วนนะครับเด้อ ควายดีบ่มีปัญหาครับ 32,000 ครับพี่น้องครับ ขายขาดทุนครับ 32,000 ครับ สนใจโทรมาเลยครับ ไกลๆ ครับ 32,000 ครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับ ควายใส่ใหญ่ครับตัวนี้ครับ ใหญ่ดีครับ อ่างดีครับ นมสี่เต้า แข้งขาใหญ่ครับ กีบเล็บข้อเท้าสวยครับ ประกันท้อง 100% ครับ ตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ 32,000 ครับ ขายขาดทุนครับ ใครสนใจจะเอาไปเลี้ยงครับ หน้าตาครับ เขาวงพระจันทร์ครับ กินเฟืองดี กินหญ้าดีครับ 32,000 ครับ ใหญ่ๆ หนาๆ อ้วนๆ ครับ เชื่องนิสัยดีครับ สนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับ เห็นคลิปนี้แล้วครับ ก็ฟ้าวโทรหาบ่าวตึ๋งเลยครับ 32,000 ครับ ขายขาดทุนครับ เอาไปเลี้ยงไว้กินน้องครับ ใกล้แล้วนะครับ จัดโปรโมชั่นครับ ไปแล้วครับ รถแลกแจกแถมครับ ขานนะครับ ขานแก่ไปล่ามแล้วครับ เห็นคลิปนี้แล้วครับ ผู้ใดยังบ่ทันตัดสินใจ ฟ้าวตัดสินใจด่วนครับ มื้อนี้ครับ 32 ครับ เอาไปเลยครับ น่าสนใจเด้อครับเด้อ ควายเชื่องนิสัยดีครับ ปากใหญ่กินหญ้าเก่งครับ สวัสดีครับผม